สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆเพาะปลากัด ผมจะใช้ดินรองก้นบ่อนะครับ ใช้เพาะปลากัดสายกัดนะครับผม เป็น บ่อปูนซีเมนต์นะครับผม นี่นะครับ บ่อปูนซีเมนต์นะครับ2บ่อนะครับผมเหตุผลที่ผมจะต้องใช้ดินนะครับ ก็คือ บ่อมันซึมนะครับผม
Okay.
บ่อมันซึมแล้วทีนี้ผมใส่น้ำน้ำมันก็รั่วออกนะครับ ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับบ่อ ปูนซีเมนต์นะครับ ก็วิธีการแก้ก็คือผมจะใช้ดินนะครับ ใช้ดินรองก้นบ่อนะครับผม ใช้ดินรองก้นบ่อไปเลยนะครับ เพื่อกันซึมนะครับผมแล้ว ผมก็ถือโอกาสทำคลิปซะเลยนะครับผม จะดูเปอร์เซ็นต์การรอดนะครับ จากที่ เพื่อนๆหลายคนนะครับผมแนะนำมาให้ ใช้ดินรองก้นบ่อเพาะนะครับผมก็ เหตุผลก็คือ ผมไม่ว่างไปหาดินนะครับที่แล้วมานะครับผม ที่ผมทำคลิปผ่านๆมานะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยว จะดูเปอร์เซ็นต์การรอดของเขาด้วยนะครับ ในการใช้ดินเพาะหรือว่าใช้ดินรอง ก้นบ่อนะครับ สำหรับข้อดีของการใช้ดินนะครับผมก็คือ เขาก็จะหากิน ได้นะครับ เพราะว่าในดินเนี่ยมันจะมีไรตัวอ่อนๆนะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับผม ก็เดี๋ยวอย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวไปหาดินมาใส่ในบ่อกันเลยนะครับผมก็ผมจะตั้งไว้ เป็นใต้ต้นมังคุดนะครับผมใต้ต้นไม้นะครับ นี่นะครับข้างบนผมนะครับ เป็นต้นมังคุดนะครับ ก็ร่มดีนะครับผม เดี๋ยวไป หา ดินกันเลยนะครับผม ผมใส่ไป2ถังนะครับ ก็ เยอะพอสมควรนะครับผม ก็จะเว้น ช่อง สำหรับถ่ายน้ำไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมจะเว้น ช่องเอาไว้นะครับผม
Okay.
ก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่ไปนะครับ ก็หลังจากที่ผมใส่น้ำไปนะครับผม ก็ปริมาณน้ำนะครับ ก็1นิ้วมือ นะครับผม อย่าให้ลึกกว่านี้นะครับ เพราะว่าลูกปลาอาจจะตกน้ำหรือโอกาสรอดเนี่ย มันจะน้อยนะครับผม ก็ ผมจะใช้สูตรนี้ตลอดนะครับน้ำ1นิ้วมือจากพื้นนะครับผม ก็น้ำก็จะขุ่นๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทิ้งไว้นะครับจนกว่า น้ำเขาจะ หายขุ่นนะครับผมจนกว่าน้ำจะใสนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปหาต้นพืชนะครับพืชน้ำนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับผม ก็ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะใส่ พวก ใบกล้วยนะครับใบตองแห้งนะครับผมเอาแบบ อย่าให้แห้งแบบเหี่ยวนะครับผมแบบนี้ไม่ได้นะ แบบนี้มันเละแล้วนะครับผม ก็หาแบบนี้นะครับ แบบนี้จะดีมากนะครับผม ก็ดึงมาเลยนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะ ขาดหรือยังไงนะครับผมก็ดึงมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็ใส่ลงไปนะครับ ประมาณ2กำมือนะครับผม นี่นะครับ ก็หาแบบเอาแบบ ง่ายๆนะครับวัตถุดิบ แบบบ้านๆนะครับผม และที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารนะครับผม อาหารอนุบาลลูกปลานะครับสำคัญนะครับผม นี่นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ เราไม่ต้องไป สนใจว่าน้ำมันจะขุ่น เดี๋ยวมันก็หายขุ่นนะครับผมแค่ เราต้องใช้เวลาให้เขาเซตตัวก่อนนะครับผม ก็อย่างที่สองนะครับที่ผมจะใส่ก็คือต้นเตยหอมนะครับผม ก็เดี๋ยวไปหาต้นเตยหอมกันนะครับไป นี่นะครับ ผมได้เอามาปลูกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะต้องได้ใช้ตลอดนะครับผมต้นเตยหอมนะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงปลากัดนะครับผม ก็ต้องใช้ตลอดนะครับ เผื่อว่าแบบหาพืชน้ำอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็คือต้นเตยหอมก็ เยี่ยมเหมือนกันนะครับผมก็ ดึงให้เขาติดรากนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ก็ แบบนี้นะครับ เพื่อเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวลองดูกันว่าลูกของเขาจะรอดเยอะไหมนะครับ นี่นะครับ สองกอนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ มาสองกอแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา ปักไว้นะครับผม หนึ่งกอนะครับ อย่าตกใจนะครับเดี๋ยวน้ำก็หายขุ่นนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมก็อาจจะเป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็ใช้ดินเพาะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็จากที่ศึกษาพี่ๆนะครับผม ก็ได้หลายวิธีนะครับผมบางคนก็ ใส่ ใบหูฟางไปเลยก็ได้นะครับผม ก็ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดของลูกปลาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ ของไข่ แล้วก็ความสมบูรณ์ของแม่ปลาด้วยนะครับผม การที่มันจะรอดเยอะก็ ต้องดูที่แม่ปลาว่าสมบูรณ์ไหมนะครับไข่เยอะไหมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะใสนะครับผมแล้ว เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากัดกันนะครับผม ปลากัดก็ผมได้ทำการเทียบไว้ในบ่อนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะดูชัดขึ้นนะครับ ก็ตัวเมียนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับดูเพื่อนๆ ดูเชื้อนะครับผม นี่นะครับ ก็คู่นี้นะครับ เดี๋ยวน้ำใสแล้วเรามาปล่อยปลากันนะครับผม หนึ่งคู่นะครับตัวเมียก็สมบูรณ์นะครับไข่แน่น ไข่เยอะนะครับ นี่นะครับ สายกัด